ถ้าพ้นอำนาจนายกเนี่ยจะต้องออกจากบ้านพักนะครับในค่ายทหารอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้เป็นเรื่องของกติกาเดิมอยู่แล้วนะ ก็ถ้ามันน่าจะแก้ไขก็ต้องก็ต้องไปแก้กฎกระทรวงแก้อะไรพวกนี้มั้ง เป็นเรื่องของของมันเป็นมันเป็นระเบียบของกองทัพบกเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เขาจะดูแลผู้บัญชาเขาหรือดูแลเนี่ยมันเป็นมันเป็นกติกามาเดิมถ้าอยากเปลี่ยนก็เจอก็เปลี่ยนไป นะผมก็พร้อมออก
ว่าอยู่ได้ในฐานะอดีตผบทบใช่ไหม
ตั้งแต่อดีตผบมาวันนี้นายกรัฐมนตรีก็หลายประเทศเขาดูแลกันอยู่นี่นะ มีหลายประเทศไหนเขาไล่ คนเก่าไว้ล่ะ เขาก็มีรปภมีอะไรต่างๆดูแลต่อไอ้ประเทศไทยไม่ได้เลยต้องเท่าเทียมแล้วแต่เนาะ
เห็นทางเห็นทางฝั่ง
ผมก็เคารพกติกา
เห็นทางฝั่งเพื่อไทยก็เรียกร้องกดดันให้ออกจากบ้านหลวง
อ้าวก็ระเบียบเขาว่าไงก็ไปแก้ระเบียบมาที่ วันนี้ผมก็อยู่เพราะว่าผมก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยผมด้วยเข้าใจไหมเล่า
อืม
บ้านผมก็มีไม่ใช่ไม่มีแต่มันไม่ปลอดภัย
อืม
เออ
เหมือนเขายังไม่เข้าใจอะไร
ก็ไม่รู้เขา
ในเรื่องความมั่น
ก็เรื่องของเขา
นายกยังห่วงว่าใครจะมาทำอะไร
ไม่ใช่ห่วงโธ่
ทำไมท่านนายกคิดว่าไม่ปลอดภัยอะคะ
มันเป็นหน้าที่มันเป็นหน้าที่มันเป็นมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็น สากล เข้าใจไหม ผมก็ผมก็มีแรงผม ป้องกันตัวเองอยู่เหมือนกันแหละใช่ไหมเล่า
หมายหมายถึงว่าท่านนายก
แต่ผมจะต้องไปอะไรกับกับคนอื่นเขาเล่า
ท่านนายกทำไมถึงคิดว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยอะคะ
ไม่เขาพูดถึงหลักการ เขาพูดถึงหลักการในเรื่องของ ผู้นำอดีตผู้นำเหล่านี้ นะวันนี้ถ้าทุกคนเท่าเทียมกันหมดผมมาวันนี้ผมก็ไม่ต้องมีใครไปกับผมนี่ ไปคนเดียว แล้วทำได้ไหม ไปไหนไปคนเดียวไปเดินเดินอยู่คนเดียวเนี่ยได้ไหม ใช่ไหมล่ะเขาก็ต้องเขาก็ต้องให้เกียรติเขาต้องคุ้มครองเขาต้องดูแลเป็นหน้าที่ของเขา นะเดี๋ยวรัฐบาลหน้ามาเขาได้รับการดูแลเหมือนกันนั่นแหละของเขาอะ
นาย
แต่เขาไม่ใช่ทหารแบบผมนั่นเอง
นายกกลัวโดนเช็คบิลเช็คบิลหกร้อย
จะกลัวอะไรเล่า เออผมกลัวอะไรล่ะ
ก็เขาจะ
ก็เรื่องของเขา ก็ไปทูตทางกฎหมายเอา
มามามาแจ้งความ
ก็แจ้งไปก็ มันจบไปตั้งนานแล้ว
แต่เขาจะย้อนหลัง
มันย้อนได้ไหมเล่ากฎหมายมันย้อนได้ไหม ก็เขาพยายามแต่มันทำได้ไหมมันผิดหลักการทางกฎหมายหรือเปล่า แก้รัฐธรรมนูญมันย้อนหลังได้ไหมมีผลย้อนหลังหรือเปล่า
แปลว่าท่านมั่นใจว่าจะไม่โดนใช่ไหมครับย้อนหลัง
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ทราบ เออ
เช็คบิลก่อนเลยไหมคะท่านนายก
อะไร
เช็คบิลเขาก่อนเลยไหมคะท่านนายก